สวัสดีเด็กๆ ชั้นป .หก นะคะ วิชาการงานอาชีพในสัปดาห์นี้นะคะ ยังอยู่ที่เรื่องของอาหารและโภชนาการนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเราคุณครูจะมาเพิ่มเติมในเทคนิคการเรียนในแบบยุค สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จักการสืบค้นด้วยตัวเองนะคะ แทนที่คุณครูจะมาบอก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 แล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเนี่ยครูก็จะขอเปลี่ยนนะคะ เป็นให้นักเรียนไปค้นหาข้อมูลหรือว่าเรียกแบบให้มันอินเตอร์หน่อยนะคะ ก็คือการสืบค้นข้อมูลนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนเองนะคะ โดยที่ครูเนี่ยจะเป็นคนมาแนะนำเทคนิควิธีการในการสืบค้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หัวข้อในวันนี้เลยก็คือ การเลือกซื้ออาหารสด การเลือกซื้ออาหารสดนักเรียน ถ้าคุณครูมาบอกเธอว่า อ๋อ เธอซื้อหมูนะ เธอต้องเลือกอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ มันก็ธรรมดาเกินไปนะ คุณครูก็จะมาให้เธอไปหาวิธีการเลือกซื้อหมู แล้วก็มาตอบคำถามครูนะ แต่ว่าในวันนี้นะคะ เราไม่ได้เจาะจงในเรื่องหมูเรื่องเดียว เราจะเรียนเรื่องการเลือกซื้ออาหารสดทั้งหมดอ่านักเรียนอยากรู้ ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าอาหารสดที่คุณครูบอกเนี่ยคืออะไรนะ เรามาดูการสืบค้นแบบที่หนึ่งนะคะ เป็นวิธีการสืบค้นที่เขาใช้กันทั่วโลก และก็ง่ายที่สุด และก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ใช้วิธีนี้นะคะ ครูด้วยเช่นเดียวกัน ครูก็ยังใช้เจ้าเว็บไซต์นี้ในการสืบค้นอ่าเรามีเราสืบค้นได้โดยการหาทางเว็บไซต์อ่าอันที่หนึ่งนะคะ เว็บไซต์ที่เราสืบค้นกันทั่วโลกได้แก่ ถูกต้องค่ะ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Google ใช่ไหมอ่าเมื่อครูบอกว่าอ้าววันนี้เธอไปสืบค้นวิธีการเลือกซื้อหมูอ่าขอโทษเลือกซื้ออาหารสดนะเราก็ไปเลยไปอันดับแรก Google อ่าวิธีการสืบค้นง่ายๆเลยคุณก็พิมพ์ไปเลยว่าบางคนยังไม่รู้อาหารสดคืออะไรใช่ไหมคะก็เลยอาหารสดพิมพ์เข้าไปอ่ามีอะไรบ้างอ่ะอาหารสดมีอะไรบ้างก็พิมพ์เข้าไปเลยนะ แล้วเราก็เลือกขึ้นมามันจะมีขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะการ อาหารสด ในเว็บไซต์ของ Google เนี่ย นะ เธอก็เลือกมันสักหนึ่งเว็บไซต์แล้วก็คลิกเข้าไปดู กดเข้าไปดู นะคะว่าอาหารสดคืออะไร อาหารสดก็ได้แก่หมู เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ ปลาน้ำจืดปลาทะเลกุ้งอาหารเนี้ย ทั้งหมดนี้ก็คืออาหารสดนะคะเมื่อเราทราบแล้วว่า อาหารสดคืออะไรแต่ว่าโจทย์ในวันนี้ ของครูก็คือให้นักเรียนสืบค้นการเลือกซื้ออาหารสด มาสองชนิด นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เว็บไซต์ Google ของเราเหมือนเดิม แล้วเราก็พิมพ์ ไปว่าการเลือกซื้ออาหารสด การเลือกซื้อ ค้นหา นะก็จะมีเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการเลือกซื้ออาหารสด มาเต็มไปหมดเลย อ่าเราลองคลิกดูสักหนึ่งอันนะคะ สมมุติว่าคุณก็ไปได้ ความรู้การเลือกซื้อเนื้อหมู มาจาก เว็บไซต์นี้นะคะเว็บไซต์นี้ชื่อว่าเว็บไซต์อาหารปลอดภัย ใช่ไหมนักเรียนก็เอา เนื้อหาที่ได้จากเว็บนี้ไปเขียนลงใน ใบงานการบ้านของครู นะ ข้อที่หนึ่งอาหารที่เราซื้อคือ อาหารสดคือสมมุติเป็นเนื้อหมูคุณก็เขียนไปเนื้อหมูแล้วมันมีวิธีการเลือกซื้ออย่างไรคุณก็เขียนลงไป นะคะเรามาดูตรงนี้นิดนึง ตรง คำว่าแหล่งข้อมูลที่สืบค้น นะสมมุติเธอได้ไปสืบค้นมาจากเว็บไซต์เมื่อกี้นี้ เว็บไซต์ที่ชื่อว่าอาหารปลอดภัย เธอก็ไปเขียน แหล่งข้อมูลที่สืบค้นว่าเว็บไซต์อาหารปลอดภัย เข้าใจไหมคะอ่า ประมาณนี้นะคะต่อไป วิธีสืบค้นวิธีที่สองซึ่ง เป็นวิธีที่นักเรียนคุ้นเคยกันมากที่สุด เพราะว่าขณะนี้เราก็ยังใช้ เว็บไซต์นี้อยู่หรือว่าแอปพลิเคชันนี้อยู่นะคะก็คือ YouTube นะคะ YouTube ไม่ได้มีไว้ฟังเพลงอย่างเดียว YouTube ไม่ได้มีไว้ฟังแคสเกมอย่างเดียว YouTube ไม่ได้มีไว้ ดูตลกอย่างเดียว นะคะ YouTube ยังมีการเรียนการสอนมีความรู้มากมายนะคะ วิธีการค้นหาหรือว่าสืบค้น ก็เหมือนเดิมคุณก็พิมพ์ไปเลย การเลือกซื้อ อาหารสด โอ้ข้อดีของ YouTube ก็คือ ส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบของ วิดีโอใช่ไหมคะรูปแบบของวิดีโอต่างๆนะ สมมุติว่าเราเลือกขึ้นมาหนึ่งวิดีโอ ปุ๊บ นี่การเลือกซื้อปลาสด นะวิธีการเลือกซื้อปลาสดโอ้เราก็เห็นละเลือกซื้อปลาสดในเกล็ดต้องสดใสตาต้องใสอยู่เสมอไม่มีกลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นเธอก็เอาไปตอบคำถาม อ่า ในอาจจะเป็นข้อสอง นะคะอาหารสดคือปลาสดอ่า นะคะปลาสด คุณก็เขียนไปแล้วคุณมีวิธีเลือกซื้อปลาอย่างไร อ่า แหล่งข้อมูลที่สืบค้นเธอไปค้นมาจากไหนเมื่อกี้นี้ เว็บ YouTube นะคะคุณก็เขียนไปเลยว่า YouTube อ่า ก็เขียนไปในคำตอบ YouTube นะคะเป็นอันว่า เสร็จ นะคะเสร็จ ตอบคำถามเรียบร้อยอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุลชั้นเลขที่ด้วยนะแต่มีอีกวิธีหนึ่งวิธีที่สาม วิธีที่สามเป็นวิธีที่ มีมาแต่โบราณโบราณ นะคะมีมาแต่โบราณโบราณ ก็คือ วิธีการสอบถามจากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ นะคะสอบถาม นะ ใครบ้างที่เราจะสอบถามได้หนึ่ง คนที่อยู่ที่บ้านเรา นะคะคนที่อยู่ที่บ้านเราเอ่อผู้ปกครองพ่อแม่ต่างๆเนี่ยเดินไปถามได้เลย แม่แม่ เรามีวิธีการเลือกซื้อหมูอย่างไร นะ แม่แม่เราจะซื้อปลาสักตัวเนี่ยเราเลือกยังไงเราจะซื้อกุ้ง มาทำผัดกะเพรากุ้งเนี่ยเราเลือกยังไงแม่ นี่คือการ สอบถามเป็นการสืบค้นชนิดหนึ่งเช่นเดียวกัน นะคะการสอบถามจากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์เป็นการสืบค้นวิธีหนึ่ง นักเรียนสามารถที่จะเอามาตอบคำถามได้เลยเช่นคุณไปเดินไปถามยายคุณยาย หนูขอ รู้วิธีการเลือกซื้อ หมูหน่อย ไปถามยาย ยายก็บอกเอ็งก็ไปเลือกดูสิ ที่มันมีเนื้อสีแดงๆใช่ไหม อืม แบบประมาณอย่างนี้แล้วก็ดูที่มันไม่เหม็นนะนะเราก็ได้ความรู้จากยายแล้วเราก็มาเขียน สรุปลงเป็นวิธีการเลือกซื้อ แล้วแหล่งข้อมูลที่สืบค้นก็คือ ถาม ถามใครมาถามใครมาคุณก็เขียนไป คุณถามชื่อชื่อเขาเขียนถามจากจากแม่ถามจากพี่ นะคะแต่ช่วงโควิดแบบนี้นะนักเรียนไม่ต้องไปตลาดนะคะ น้องไม่ต้องไปถาม แม่ค้าในตลาดอย่างนี้นะไม่ต้องไปลูกไม่ต้องออกจากบ้าน เราถามจากคนที่บ้านเราเนี่ยแหละหรือถ้าไม่มีใครถามเลยไม่มีใครตอบเราได้เลย ครูยังอยู่ นะคะถามครูก็ได้ นะ ครูยังอยู่ไปถามครูก็ได้ไม่ต้องไปถามคนอื่นก็ได้นะทำไงถึงจะคุยกับครูได้นะคะ ไลน์มา โทรไลน์มานะคะคุณครูยินดีที่จะตอบคำถาม ให้คำปรึกษา นะคะแล้วก็ช่วยเธอสืบค้นได้เช่นเดียวกัน นะคะนี่เป็นการเรียนแบบ ยุคใหม่นะคะปี สองพันยี่สิบ นะคะเมื่อนักเรียนโตขึ้นไปในระดับมัธยมเนี่ย ไม่มีการมานั่งมายืนบอก ในระดับมหาวิทยาลัยก็เหมือนกันไม่มีการมาบอกโอ้ยเธออย่างนี้อย่างนี้ เป็นคำตอบอ้าวตอบคำถามอย่างเงี้ยนะคะไม่มีแล้วนะคะพออยู่นักเรียนอยู่มัธยมเนี่ยนักเรียนต้องไปค้นหาคำตอบนะคะ ค้นหาคำตอบเอาเองอ่าวันนี้ก็เช่นเดียวกัน วิชาการงานอาชีพชั้นป หก เนี่ยวันที่สามสิบกรกฎาคมเนี่ยนะ ให้เรียนก็ไปสืบค้นแล้วก็ตอบคำถาม ลงในใบงานที่ครูให้เสร็จแล้วนักเรียนก็ ถ่ายรูปใบงานใบนี้อัพลงในอัลบั้ม นะคะอัพลงในอัลบั้มส่งงาน นะ แล้วก็ถ่ายรูปตอนดูคลิปนี้ ให้ครูด้วยนะคะถ่ายรูปตอนดูคลิปส่งมาสักหนึ่งรูปนะเพื่อครูจะไปประกอบการ รายงาน นะคะครูต้องมีการรายงานผอ.เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็มีเรื่องจะฝากเพียงเท่านี้ เรียนไม่ต้องรีบทำงานมากก็ได้นะคะเราใช้เวลาว่าง เราใช้เวลาว่างจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์เราค่อยทำแล้วส่งมา คุณครูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ โอเค สำหรับการเรียนในวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ย ทำงานส่ง แล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนสุขภาพแข็งแรงฝากกดติดตาม กด ไลค์เพจครูเข้าครัวด้วยนะคะ เพจนี้ ทาง YouTube นะคะฝากกดติดตามนิดนึง subscribe ด้วยก็ได้นะ โอเค ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย